ไปดูแรงบันดาลใจดีๆกันหน่อยครับเมื่อในไทยลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีผู้ตัดสินจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงทำหน้าที่เป็นครั้งแรกเรียบร้อยแล้วครับ
ปกเกล้าอนันต์ครับแนวรุกเนี่ยใช้อามาดูหน้านะครับ
หลังจากที่ได้โอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์ลงตัดสินในระดับไทยลีกสองมาสามฤดูกาลนะครับก็เป็นสามฤดูกาลเต็มๆเลยล่าสุดดิงครับซาปูดิง
หน้าแล้วก็มุรันอูซัน วันนี้ก็ทางด้านของ ไว้นะครับที่มานั่งสำรอง
ผู้ตัดสินเกมนี้ครับซาปูดิงกาลงนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งธนชื่นผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สอง
กาหลงผู้ตัดสินหนุ่มจากปัตตานีวัยสามสิบสี่ปีครับ ก็ได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตนะครับประเดิมลงตัดสินลีกสูงสุดของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเกมที่ตราดเอฟซี
ตูแวยูโซ ฟูจินะครับ เอาครับผู้ตัดสิน
เปิดบ้านแพ้จ่าฝูงทรูแบงค็อกยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสอง
เป่านกหวีดเริ่มเกม เป็นแบงคอกนะครับที่ได้เคลียร์บอลก่อน
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งถือเป็นผู้ตัดสินจากสามจังหวัดชายแดนใต้คนแรกที่ลงทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินที่หนึ่งนะครับก็คือผู้ตัดสินตัวกลางในลีกสูงสุดและเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
ยุทธพงศ์เสลานนท์ฝากได้ นาทีลงแล้วครับ รับหน้า
นอกจากนี้ในเกมนัดนี้ครับยังมีตูแวยูโซกูจิผู้ช่วยผู้ตัดสินมากประสบการณ์จากจังหวัดปัตตานี
เกมผ่านไปห้านาทีนะครับ
ร่วมทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองหรือไลน์แมนอีกด้วยนะครับ แม้จะเป็นนัดแรกในลีกสูงสุดครับแล้วก็โดนนักเตะของทั้งสองทีมเนี่ยรุมกดดันหลายครั้งแต่ซาปูดิงก็ยังควบคุมเกมได้ดีนะครับนอกจากนี้ยังได้ตัดสิน วี อาร์ ด้วยตนเองอีกด้วย
มาดูว่าตราดจะเสียจุดโทษหรือเปล่านะครับ
ในจังหวะที่ทางแบงคอกโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษก่อนตัดสินให้เป็นจุดโทษกับแบงคอกครับ
ก็ต้องสื่อสารกับ วี อาร์สุดท้ายด้วยนะครับแล้วก็ให้เป็นจุดโทษครับ
หรือในจังหวะจบเกมครับที่นักเตะและก็สตาฟโค้ชของตราดเนี่ยเข้ามากดดันประท้วงอย่างหนักนะครับซาปูดิงเนี่ยก็ยังนิ่งพอนะครับ
ขึ้นนำทีเล่น วิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับ ทีมเยือนทรูแบงคอกนะครับออกตามในนาทีที่หกกับแม้ครับ
ไม่ได้รีบเดินเข้าอุโมงค์นะครับแต่เดินไปแจกใบเหลืองให้กับผู้เล่นสำรองของตราดอีกด้วยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆของผู้ตัดสินจากสามจังหวัดชายแดนใต้คนนี้นะครับ
จบเกมแล้วนะครับ ผู้เล่นตราดสองต่อหนึ่ง ครับเอาละครับวันนี้เวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับ
สำหรับซาปูดิงกาหลงครับนอกจากจะทำหน้าที่ผู้ตัดสินแล้วครับปัจจุบันยังเป็นครูสอนพละศึกษาที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดยะลาที่คอยสร้างนักฟุตบอลเยาวชนไปสู่ระดับอาชีพนะครับรวมถึงเป็นที่ปรึกษาชมรมผู้ตัดสินชายแดนใต้ให้คำปรึกษากับผู้ตัดสินรุ่นใหม่อีกด้วยซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เห็นผู้ตัดสินฟีฟ่าครับที่มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นได้นะครับแต่ที่แน่ๆชื่อของซาปูดิงและก็ตูแวยูโซกูจิเนี่ยก็ได้กลายเป็นความภูมิใจของชาวจังหวัดชายแดนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เลิกลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆนะครับที่นำมาฝากกันนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรารู้กันอยู่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องของโอกาส นะครับมันน้อยนิดจริงๆนะครับที่จะได้ขึ้นมาอยู่ในเวทีสูงสุดนะครับนักเตะหลายคนที่มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับเยาวชนแล้วก็เดินตามไม่แน่อนาคตเราอาจจะเห็นผู้ตัดสินรุ่นอื่นนะครับขึ้นตามมาก็ได้ครับ